15:39 นาทีค่ะ กลับเข้าสู่รายการอีสานวันนี้กันค่ะ ช่วงนี้เรามาที่การออกหน่วยเคลื่อนที่ที่จังหวัดมหาสารคามกันค่ะ
ค่ะ
จังหวัดมหาสารคามค่ะ จัดโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดเคลื่อนที่นำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย พาไปที่โรงเรียนชุมชนนาศรีนวล อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน เปิดโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน หรือจังหวัดเคลื่อนที่ ประจำเดือนมีนาคม 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการในระดับจังหวัดและอำเภอเข้าร่วม พร้อมออกหน่วยให้บริการประชาชน เพื่ออำนวยความสะดวก และลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน รวมทั้งรับทราบรายงานข้อมูลการดำเนินงาน และปัญหาความต้องการต่างๆของประชาชน โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ได้ร่วมกันนะคะ มอบทุนอุปการะเด็กจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และมอบเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด สำนักงานประมงจังหวัด มอบพันธุ์ปลาให้แก่ตัวแทนราษฎร และสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดก็ได้มอบถุงยังชีพแก่ประชาชนค่ะ
จากนั้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดกิจกรรม หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยจัดกิจกรรมให้บริการประชาชนในด้านการแพทย์และสาธารณสุข ประกอบด้วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ หน่วยทันตกรรม หน่วยแพทย์แผนไทย และหน่วยให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ โดยมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ แล้วก็อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเข้ารับบริการค่ะ